สวัสดีครับ พบกับผมเช่นเคยนะครับ โอ นิเมกเรียลเน็ก วันนี้ผมพามาชมคอนโดสวย น่าอยู่กับโครงการ เดอะนิช ไอ ดี ลาดพร้าว หนึ่งร้อยสามสิบ จะสวยและน่าอยู่แค่ไหน ไปชมพร้อมๆกันเลยครับ สำหรับคอนโดห้องนี้นะครับ ตั้งอยู่ชั้นที่สี่ มีพื้นที่ทั้งหมด สี่สิบสองจุดสามเก้า ตารางเมตร ซึ่งถือได้ว่าเป็นห้องที่ใหญ่มากๆเลยครับ ภายในห้องประกอบไปด้วย หนึ่งห้องนอน หนึ่งห้องน้ำ หนึ่งห้องนั่งเล่น หนึ่งห้องครัว และหนึ่งระเบียงครับ ความพิเศษของห้องนี้คือกระทัดรัดและมีพื้นที่เป็นสัดส่วน เหมาะสำหรับอยู่ หนึ่งถึงสอง คนครับ สำหรับโครงการนี้มีพื้นที่ส่วนกลางทั้งหมดได้แก่ ฟิตเนส สระว่ายน้ำ ระบบรักษาความปลอดภัย และกล้อง ซี ซี ที วี ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แหล่งสาธารณูปโภคใกล้เคียงได้แก่ เดอะมอลล์บางกะปิ โลตัสบางกะปิ แมคโครบางกะปิ ตลาดบางกะปิ ตลาดตะวันนา โรงพยาบาลลาดพร้าว โรงพยาบาลรามคำแหง สำหรับคอนโดหลังนี้นะครับ ตั้งอยู่ในซอยไดอินสแควร์ ห้า ซึ่งสามารถเดินทางมาโดยเข้าทางซอยราม แปดสิบเอ็ด ลาดพร้าว หนึ่งร้อยสามสิบ ลาดพร้าว หนึ่งร้อยสามสิบสอง ลาดพร้าว หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ครับ ซึ่งเข้ามาไม่ไกลเลยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคอนโด เดอะนิช ไอ ดี ที่ผมพามาชมในวันนี้ หวังว่าคงจะถูกใจท่านผู้ชมนะครับ หากท่านได้สนใจสามารถติดต่อผมผ่าน contact ในคลิปวิดีโอด้านล่างได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ผมโอรีแม็กเนียวเน็กขอลาไปก่อนนะครับ คลิปหน้าผมจะพาไปชมคอนโดสวย ที่ดินทำเลดี หรืออสังหาที่ดีที่ไหนโปรดติดตามนะครับ สวัสดีครับ